เฮ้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  อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสดเพื่อนคนไหนจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมส่งตรงจากห้องผ่าเลยนะจ๊ะ พาคุณผู้ชมมาดูการเติมไขมันหน้าเด็กนะครับผมนี่เลย คุณผู้ชมครับจากหน้าเดิมข้างล่างนะครับ ภาพด้านล่างคือหน้าเดิมนะครับ ภาพด้านบนคือหน้าใหม่นะครับผมเหมือนกันไหมนะครับผมสวัสดีคุณขวัญนะครับผมสวัสดีคุณรสซิรินด้วยปังปุริเยปุริเยมากนะครับผมนะฮะเคสนี้นะครับผมเติมไขมันหน้าเด็กเทคนิคนาโนครับผมเติมติดทนติดไวติดนานนะครับต้องที่คิวคลินิกนะครับผมเพราะว่าเราใช้เทคนิคสกัดเย็นนะครับผมเทคนิคสกัดเย็นคือการที่จะเอาไขมันนะครับออกมาจากขาของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขานอกขาในนะครับผมเติมได้หมดเลยนะครับผมด้วยเทคนิคกัดสกัดเย็นแบบนี้ มันจะทำให้เซลล์ไขมันของเรานั้นเหลือชีวิตรอดมากที่สุดครับหรือว่าบางทีก็จะเอามาจากหน้าท้องเนาะนะใครท้องใหญ่นะครับผมก็เป็นได้ผลประโยชน์ไปด้วย 2 in 1 นะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่ะให้คุณดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับผมนะเปรียบเทียบกันอ่ะตั้งแต่ยังไม่ติดพลาสเตอร์เลยนะครับผมเอาให้ดูตั้งแต่ยังไม่ติดพลาสเตอร์เลยนะครับผมจากหน้าเดิมที่เป็นเหมือนภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับผมตอนนี้ก็ได้เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมการเติมที่นี่เป็นแบบนาโนนะครับผมนาโนคือยังไงนะครับผมการเติมเรียงเม็ดนะครับผมไขมันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับผมเรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับผมแล้วก็เรียงชั้นกันขึ้นไป เป็นเหมือนคอนโดนะครับแบบนี้มันจะทำให้เลือดนั้นสามารถที่จะมาเลี้ยงนะครับผม เลือดสามารถที่จะมาเลี้ยงในส่วนของไขมันใหม่นะครับผมที่เติมเข้ามาได้นะครับผมได้อย่าง 100% นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันมันก็จะไม่บูดไม่หายไปนะครับผมไม่เสียชีวิตแล้วก็ไม่หายไปถูกต้องไหมอ่ะถ้าเป็นที่อื่นนะเติมเพิ่มโอ้ยเติมจนบูดบี้ปูปี้ไปหมดนะครับผมไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้หลายวัน แต่อันนี้ของเราเติมเสร็จดามบล็อก1วันแล้วก็สามารถที่จะกลับมาแล้วก็แกะบล็อกแล้วก็หน้าสวยแบบนี้เลย หน้าเดิมคุณผู้ชมครับ โอ้ยหน้าเดิมนะครับให้ดูหน้าเดิมก่อน ให้ดูหน้าเดิมก่อนร้องเพลง คนคุยก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวันนะ ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศเลอแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ลันลาแน่นอนนะครับผมถ้ามีหน้าตาแบบนี้นะครับผมโอ้โหเปลี่ยนไปมากนะครับ ตั้งแต่แก้มนะครับผมนะฮะขมับนะครับที่เป็นจุดที่บ่งบอกว่าเรานั้นนะครับมีอายุแล้วนะครับผมหรือว่าหน้าผากนะครับโหนกนูนนวลละมุนขนาดนี้นะครับผมคุณผู้หญิงครับคุณผู้ชายครับใครก็เติมได้นะครับผมเริ่มต้น 13,900 บาทเท่านั้นนะครับผมเริ่มต้น 13,900 บาทเท่านั้นเคสนี้เป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับกดหนึ่งเข้ามาทักทายข้าวหลามหน่อยนะฮะใครที่อยู่ตอนนี้นะครับผมกดหนึ่งเข้ามาทักทายข้าวหลามหน่อยอยากจะทักทายทุกคนเลยแต่มองไม่เห็นนะฮะมองไม่เห็นชื่อนะครับผมนี่เอาเคสนี้มาให้ดูนะครับพาเข้ามาดูถึงห้องผ่าตัดเลยนะครับผมสำหรับเคสนะครับตัดในส่วนของเติมไขมันหน้าเด็กนะครับผมแล้วก็มีโปรแกรมที่ชื่อว่า PRP นะครับสกัดในส่วนของเลือดของเราเองนะครับผมไปเติมในใบหน้านะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นหน้าใสหน้าเด็กมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้ก็มีเช่นเดียวกันสอบถามที่เซลล์ของเราได้เลยนะครับผมอ่ะนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่ แสงจันทร์ด้วยนะครับผมสวัสดีพี่แสงจันทร์นะครับผมพี่แสงจันทร์สวัสดีข้าวหลามหน่อย <laughs> สวัสดีพี่วิภาวันนะครับผมสวัสดีพี่มานะครับผมนะฮะสวัสดีคุณ มุดท่อนะครับมุดไปไหนครับคุณพี่ สวยจริงใบหน้านะครับผมนะครับผมโอ้ นะครับผมสวยจริงนะครับคุณพี่เขาบอกมานะครับอยู่ได้กี่เดือนนะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองเราเคลมว่าอันนี้อยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับผมแต่ว่าปัญหาของการที่มันอยู่ได้ไม่ตลอดชีวิตหรือว่าอยู่ได้เพียงระยะเวลาสั้นๆนะครับผมนั่นคือ1นะครับผมเวลาเติมเสร็จไปแล้วนะครับผมไปออกกำลังกายนะครับผมที่มีการ cardio มากจนเกินไปในช่วงแรกนะครับ 3-5 วัน 7 วันแรกนะครับผม2นั่นก็คือเรื่องของการไปอบซาวน่านะครับไปขัดตัวไปขัดผิวขัดผิวขัดหน้าลอกฝ้าขัดฟันอันนี้ยังไม่ได้นะครับผมในส่วนของ วันแรกๆนะครับผมนะฮะแต่ของเราเนี่ยการันตีได้เลยว่าอยู่ได้นานเพราะว่านะครับเราใช้เทคนิคนาโนในการฉีดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันเป็นอนูเล็กๆนะครับที่เส้นเลือดสามารถไปเลี้ยงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ายมาจากหน้าท้องย้ายมาจากต้นขามันสามารถติดได้เลยนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมเรามีการดามบล็อกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เทคนิคสกัดเย็นนี่แหละนะครับผมทำให้ได้เซลล์นะครับผมที่มีชีวิตเหลือรอดมากที่สุดนะครับผมสวัสดีคุณดามิสาด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมอยู่ในตอนนี้สวัสดีพี่สันสนีนะครับผมสวัสดีพี่เก้งด้วยนะครับผม พี่เกียงเหรอครับผมว่าอ่านถูกไหมนะครับผมที่เข้ามารับชมตอนนี้นี่คุณพยาบาลกำลังเริ่มนะครับผมที่จะดามบล็อกนะครับผมฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะดามบล็อก1วันแบบนี้อ่อน ดูหน้าเดิมนะครับผมอันนี้คือเพิ่งฉีดเสร็จนะครับอันนี้คือเพิ่งฉีดเสร็จนะครับคุณผู้ชมครับและอันนี้นะฮะ หน้าที่กำลังจะดามบล็อกนะครับผมทำไมถึงต้องดามบล็อกหลายคนถามนะครับผมการดามบล็อกคือการที่จะ keep position นะครับผมจุดที่ไขมันมันเราเติมเข้าไปเนี่ยให้อยู่ใน position นี้ก่อนนะครับผม 24 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ให้ไขมันใหม่กับตัวไขมันเก่า ที่มันยังอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนคนย้ายโรงเรียน เหมือนคนย้ายโรงเรียนนะครับผมนักเรียนใหม่กับนักเรียนเก่าให้รู้จักกันก่อนนะครับผมอ่ะรู้จักกันดีแล้วนะครับผมแล้วก็วันอีกวันรุ่งขึ้นก็ค่อยมาถอดเฝือกออกนะครับผมนะฮะก็จะมีแบบนี้อยู่บนใบหน้าคุณเพียง 24 ชั่วโมงหรือไม่ถึงนะฮะบางคนก็มาแต่เช้าก็ถอดออกได้เลยนะครับผมนะฮะ เป็นการ keep position เพื่อที่จะไม่ให้ไขมันนั้นมัน move ไปที่อื่นด้วยนะครับผมอยู่ที่แก้มก็จะอยู่ที่แก้มตลอดไปนะครับผมอยู่ที่ขมับที่เคยตอบก็จะไม่ตอบอีกต่อไปคางนะครับผมที่เคยตัดก็จะสั้นที่เคยตัดสั้นตัดนะครับก็จะยาวนี่นะครับให้ดูภาพนี้เลย ให้คุณดูภาพนี้เลยนะครับรูปหน้าเดิมกับรูปหน้าใหม่นะครับแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เคสนี้เติม PRP ด้วยนะครับผมเคสนี้เติม PRP ด้วยก็เลยทำให้ผิวหน้าดูเปล่งปลั่งใสมากนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณชั้นสวยชั้นเลิศนะครับผมและชั้นหยิ่งนะครับผมให้ไปเลยนะครับ1คะแนน สวัสดีพี่มานนะครับ สวัสดีคุณอมรานะครับ สวัสดีคุณสุรศักดิ์นะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม นะฮะนี่คือหนึ่งกระบวนการนะครับที่จะทำให้คุณผู้หญิงนั้นมีความสวยนะครับ ความสวยนะน้องนะนี่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมไปที่หน้าเฟซของตัวเองแล้วเปิดสาธารณะไว้นะครับหรือ แชร์ไปที่กลุ่มที่คุณเป็นสมาชิกอยู่ที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะฮะเป็นการบอกบุญเป็นอีกทางหนึ่งใครที่ไม่ได้ทำผ้าป่าไม่ได้ทำบุญมหากฐินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมการแชร์นี่ก็ได้บุญเท่าเทียมกันนะครับเหมือนเป็นเจ้าภาพผ้าป่ามหากฐินนะครับได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้นะครับนี่คืออีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้คุณตาไม่โบนะครับผมไม่เหมือนคนนอนน้อยนะครับผมไม่อ่อนเพลียนะครับผมนะฮะแล้วก็ขมับนะครับที่เป็นสาเหตุของการที่เราดูแก่นะครับผมก็จะไม่มีอีกต่อไปหน้าผากที่มันดูมีโหนกคิ้วที่สูงกว่าหน้าผากนะครับมันก็จะกลมมนโค้งสวยนะครับผมนี่เลยคางที่มันสั้นก็จะยาวได้นะครับผมแบบนี้ด้วยการเติมไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกนะครับอยู่ที่ลาดพร้าว 67 ครับผม สลายได้ไหมคะ ในส่วนของไขมันนะครับก็มีส่วนที่มันจะสามารถจะสลายได้นะครับผมถ้าหากว่าเราดูแลผิดวิธีนะครับผมอย่างเช่น 7 วันแรกเราไป โดนความร้อนไปเข้าซาวน่าไปออกกำลังกายที่เป็น cardio นะครับผมสวัสดีพี่เงินเงินด้วยนะครับผมบอกว่าสวยมากเคสนี้นะครับผมพี่เงินเงินนะฮะ ตอนนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับจองไว้ก่อนได้เพราะว่าคลินิกของเราปิดทำการอยู่นะครับผมตามมาตรการของภาครัฐนะครับผมนะฮะข้าวหลามก็ได้มานั่งพูดอยู่แบบนี้นะครับผมเพื่อที่ทุกคนได้ดูเคสสวยๆงามๆนะโอเคไหมนี่เติมไขมันหน้าเด็กเริ่มต้น 13,900 บาทเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเติมเป็นจุดเนี่ยเขาคิดจุดละ 9,900 นะครับราคาเริ่มต้นเนาะก็สามารถสอบถามไปทางแอดมินได้นะครับผมใน inbox นะจ๊ะแล้วก็ที่เบอร์ 0834291999 ขึ้นไว้ให้แล้วที่มุมล่างซ้ายนะครับผมแบบนี้เลยใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าอยากจะทักทายอะไรข้าวหลามหรือเปล่าได้เลยนะครับผมนี่ตอนนี้การดามบล็อกกำลังใกล้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ดูสวัสดีคุณอ๋อมแอมด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับผมใครเข้ามารับชมตอนนี้ทักทายหมดนะครับผม นี่เลยนะครับดามบล็อกเสร็จสับเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้หน้าเดิมครับดูคุณผู้ชมหน้าเดิมหน้าเดิมอันนี้ all face all face and you will see the new face นะครับผมคุณจะได้เห็นหน้าใหม่ของเธอ <laughs> นี่เหมือนคนละคนเหมือนเอารูปมาผิดนะครับผมเหมือนเอารูปมาผิดจริงๆจริงๆนะครับสวยมาก เดี๋ยวจะไปหานะครับคลิปที่วันที่มาถอดดามบล็อกให้ดูนะครับผมว่าน่าจะเหมือนเดิมไหมน่าจะใสกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะหามาให้ดูนะครับผมวันนี้นะครับผมไลฟ์นี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์นะครับผมที่เป็นบริการของทาง Q Clinic นะครับผมลาดพร้าว67 เบอร์โทรอยู่ด้านล่างซ้ายนะจ๊ะ 0834291999 ใครอยากหน้าเด็กลงใครอยากหน้าสวยใครอยากหน้าใสนะครับผมโปรแกรมเติมไขมันหน้าเด็กและ PRP ที่ Q Clinic เลิศนะครับเลิศแบบไม่ต้องบรรยายนะครับผมเพราะฉะนั้นใครสนใจก็โทรกันเข้ามาใครสนใจก็ inbox กันเข้ามานะจ๊ะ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 โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีเคสอะไรน่าสนใจจะเอามาให้ดูอีกนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีเคสอะไรน่าสนใจจะเอามาให้ดูอีกนะครับผมอ่ะดูวนไปร้องเพลงแป๊บหนึ่ง เติมแก้มสองข้างเท่าไหร่คะถ้าคิดเป็นจุดๆละ 9,900 บาทครับผมถ้าฮะแต่ว่าถ้าหากอยากให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้มันแบบว่าคุ้มค่านะครับผมแนะนำเติมทั้งหน้าดีกว่าเนาะเราจะได้ไม่ต้องเติมแค่แก้มทั้งสองข้างเราก็จะได้คางด้วยเราก็จะได้ขมับด้วยเราก็จะได้หน้าผากด้วยนะครับผมเริ่มต้น 13,900 บาทนะจ๊ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลาอ้าวอ้าวอ้าวฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบมาเที่ยวให้ใจเริงลา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลาลันลาได้เลยนะจ๊ะถ้าหน้าสวยแบบเนี้ย ตานางฟ้าถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปเติมไขมัน ถึงในหานราตรีนี้หน้าเวทีระถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันนะขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลาใครอยากลันลามาเติมไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกนะคะ เริ่มต้น 13,900 บาท ช่วงท้ายแล้วนะคะพี่ปลื้มฤดีพี่เปรมฤดีเข้ามาช่วงท้ายแล้ว ให้ทุกคนดูคลิปไปนะครับเพลงนี้จบเราลากันนะครับ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลาอ้าวอ้าวอ้าวฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลาอ้าวอ้าวถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ ดามบล็อกที่หน้า1วันเท่านั้นครับนอราตินี้หน้าเวทีละถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขออีกวัน ขอให้ฉันลันลาดามบล็อกไว้แค่1วันนะครับวันรุ่งขึ้นมาเอาออกใช้ชีวิตแบบลันลาได้เลย ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลาว้าวว้าวถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปเติมไขมันพาไปเติมไขมัน เจอกันไลฟ์สดหน้านะครับไลฟ์สดนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า